สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คลิปนี้นะคะเรากลับมาอยู่กับ
เอ้ย
S หลังจากห่างหายไปสมควรนะ วันนี้เรากลับมากับเพลง
เออ
Favorite Boy
แต่ว่าวันนี้เป็นเวอร์ชัน
ซึ่ง
remix
ที่น้องมาทำปล่อยออกมาใหม่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกั่นค่ะ
ใช มาจ้า Be interactive อือหือโดดเด่นมาก
หน้าผากใช่ไหม
ไม่เหมือนทรงผม
<laughs> น้องชาน
เนาะจิกกล้อง
ว้าว
You don't gotta tell me, I know I'm your favorite.
Fav Boy
Double tap, quench your thirst, call me Gatorade.
อ๋อ
Like a bomb when we touch, we can detonate. Baby, I'ma do it now to talk and let me demonstrate. All eyes on the kicks of the elegance. Trip so saucy, the speech so eloquent.
มาอย่างเท่อะ
K dot, yeah, I stay in my element. Bad boy got a thing for the Jeffersons. Dollar sign, that's my fave, fave, fave. Money in the vault, play safe, safe, safe. Ring on the pinky so you know it's all business. If I started, I'ma finish it on gang, gang, gang. We can go into the city life. He just sees it, she just wanna roll and leave the movie light. Come on, Steve Aoki jumping from the chandelier.
มันก็ดีแบบนี้ก็ดีเนาะ
ใช่
Is it diamond shining like my future see?
มัน แบบโยกตามเนาะ
เออ
อ๋อ
อ๋อ เสียงล้อเหรอ
โอ
โอ้
้
ไซบอร์ก
โอ้ เฮ้ยอ้าว <laughs> คือกำลังจะเฮ้ยโออย่างนี้เลย
<laughs>
เฮ้ยมึงน้องเท่มากเลยอ่ะพอมาแบบอันเนี้ย
เออ
ดูมีความโตชายหนุ่มอ่ะ นี่ไงไม่กล้าเฮโอเลยกู <laughs> ผิดซีน ว้าว
อ๋อ
เก๋มากลูก
อารมณ์คล้ายกับนักวิทยาศาสตร์กำลังทดลองอะไรสักอย่าง
เออ
อุ้ยมึงแต่ทำอย่างนี้สวยดีเนาะเออ
เนาะ
โอ้ผมยาวนะจ๊ะ
มีรักใส นักวิทยาศาสตร์แลบนี้หน้าตาดีกันทุกคนเลยอ่ะ
เออ เนาะ
โอ้ มีจิตหยดน้ำ คุณชอบตุ้มหูจัง
ว้าว
เออกับย่องขวา จุนดีมากเลยอ่ะมึง
เสียงหล่อเนาะ
โอ้เสียงดีมาก นี่ก็ไม่เบานะจ๊ะคนนี้
หนุ่มน้อยหนุ่มน้อย
เออ เนี่ยเหรอ
โอ้ ไม่น่าใช่ อ๋อ
รอบนี้ฉันไม่พลาด
ดูผมซะก่อน
เออ เก๋เว้ย
แต่จูนเสียงหล่อจังเลยอะ
มาก
ไม่แต่แบบแสงสีต่างๆสวยหมดเลยเนาะ
จริง น้องฮุนนี่ก็เป็นเมนโวเหมือนกันใช่ไหม
อืมฮึ
แต่ตุ้มหูเก๋มากอ่ะ
เออ
มันก็เริ่มเลย เฮ้โอ
อ่ะไม่กลัวร้องผิดแล้วเหรอ
ไม่ผิดละ
<laughs> อ๋อ
เอ้าน้องดีมากเลยอ่ะคือแบบอันเนี้ยน้องดีมากจริงๆMV
ดู
เนี้ย
อ๋อ
ดูดิ โอ้ยชอบจุนน่ะ
แต่วงนี้เรื่องเสียงก็คือยอมเลยเนาะ
โอ้ยยุงฮันดีมากเลยอ่ะ
อืม
น้องฮันน้องฮัน MV นี้ฮันดีมากเลยอ่ะดูคิ้วดิ โหยลูก
ชานไม่ใช่ฮาน
เออชาน
นี่ไง อุ๊ยภาพรวมดีจังเลยอ่ะ โอ้เข้าใจทำเนาะสวยจังเลยอ่ะ
ดีมาก
นี่ไงเขาใส่ Operation Health and Safety นี่ไง โอ้ยอ่านไม่ทันช่างมัน
อุ๊ยแต่ดีมากเลย
แต่ถือว่าเป็น remix ที่ดูแตกต่างแล้วก็ดูสวยงาม
เออ เฮ้ยแต่แบบ
ฉันชอบแสงสีทุกอย่างเลย
ฉันชอบความที่ดูเป็นชายหนุ่มมากเลยอะ
เออดูโตขึ้น
อยู่ในโรงในแลบอะไรเงี้ยแต่ละคนดูโตขึ้นแบบ
อ่า ดูมีความเป็นนักวิทยาศาสตร์กันมาคือกำลังทำการทดลองบางสิ่งบางอย่างกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม โอ้ดีมากโอ้ยดีเนาะพอมาทำเวอร์เนี้ย
ใช่ใช่ถือว่าสวยงามมาก
จริง จริงคนมา feat กับคนที่มาแบบคุณลุงที่มารีมิกก็ดีอยู่
สรุปเขาเด็กกว่าเราจ้ะ
เหรอ
<laughs> ช็อกไปเลยนะอย่างนั้นอ่ะ
มึงแล้วลุงเด็กกว่าก็เกินไปแล้วไหม
แต่ถือว่าภาพรวมคือดีเลยนะเอาจริง
จริงจริงจริงชอบ
ๆคือเปิดมาตอนแรกก็ถือว่า
ก็ยังดีที่มีมาให้แบบมีใหม่แบบมาหย่อนให้หายคิดถึงกันเนาะ
อ่าใช่ ก็เดี๋ยวไว้รอดูติดตามผลงานต่อๆไปของเอสกันอีกว่าจะมีตัวไหนออกมานะครับหรือว่าเราจะเอาเพลงเก่าๆที่เราไม่เคยทำมาทำหรือเปล่าก็เดี๋ยวรอดูกัน
ใช่สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ
ไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย